ฟักทองดิบกับฟักทองนึ่งเอาไปนึ่งแล้วน้ำหนักจะต่างกันไหมวันนี้หมิวจะพาทุกคนมาทำไปพร้อมๆกันค่ะนี่นะคะก็เป็นฟักทองดิบนะคะมีน้ำหนักอยู่ที่300กรัมเดี๋ยววันนี้เนี่ยหมิวจะพาน้องเขาไปนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำหนักเนี่ยจะเท่ากันระหว่างก่อนแล้วก็หลังนึ่งไหมนะคะซึ่งฟักทองตัวนี้นะคะหมิวได้ทำการหั่นล้างให้สะอาดเราจะนำไปนึ่งในซึ้งนะคะที่ต้มน้ำเดือดแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีค่ะไม่ให้เขาเละจนเกินไปแล้วเวลาสุกเนี่ยเดี๋ยวหมิวจะมาชั่งแล้วเดี๋ยวหมิวจะมาบอกทุกคนนะคะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยเท่ากันไหมไปทำกันเลยนี่ค่ะทุกคนเป็นฟักทองที่หมิวได้ทำการนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะจากแบบดิบ300กรัมนะคะพอนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเหลือเพียงแค่279กรัมค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าน้ำหนักเท่ากันกรรมวิธีในการทำเนี่ยต่างกันนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยได้น้ำหนักที่ต่างกันนั่นเองค่ะ ซึ่ง1ถ้วยนี้นะคะ300กรัมแบบดิบเนี่ยจะอยู่ที่84กิโลแคล และมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่17กรัมนะคะโปรตีน3กรัมและ fat ไขมัน0กรัมค่ะจึงทำให้ท่านไหนนะคะที่ต้องการคุมน้ำหนักนะคะหรือว่าดูแลสุขภาพนะคะแนะนำเลยค่ะฟักทองเนี่ยมีพลังงานที่ต่ำแต่อย่ากินมากจนเกินไปนะคะเพราะอาจจะทำให้ตัวเหลืองได้นั่นเองค่ะทุกอย่างแล้วมีประโยชน์หมดเลยแต่เราต้องบริโภคในปริมาณที่พอดีต่อร่างกายนั่นเองวันนี้หมิวขอตัวไปกินฟักทองก่อนนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปสาระความรู้ง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหมิวด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าหมิวจะเอาสาระความรู้ดีๆแบบนี้มามอบให้กับทุกคนอีกสำหรับวันนี้หมิวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย